3วันศุกร์นี้นะครับ คู่ต่อไปนะครับปทุมคากับที่สนามยังทันนะครับยิง แล้ว แต่เข้าข้อครับ ทำไป3ประตูแล้วแมตช์ที่แล้วนี่ทำ2ประตูนะครับนี่ครับไหลเข้ามาแล้ว แต่เทิร์นบอล หนี1จังหวะแล้วหักข้อยิงเข้ามาครับ1-0ครับ ในรอบ Final Four นะครับ รวมถึงใบเหลืองใบแดงสะสมก็มีผลเช่นกันนะครับโอ้โหโยกหลบมาได้สวยครับทางด้านของราชมัธยม ปาดมาแต่ว่ายังติดเสาตู้แล้วแปรสวนง่ายๆเข้าไปครับเป็นทางด้านของธนวินนะครับเล็มละนะครับ2-0ครับ ธนวินเล็มแล้วนี่ครับ อันนี้ครับเลือกแปรไปเบาๆครับเล่นทางดูครับนี่ครับ ตอนนี้อันดับหนึ่งของตารางคะแนนเป็นทวีทาพิเศษครับ โยตัดกลับมา ผาแหวกมานะครับแล้วลูกนี้พยายามจะจิ้มสวนมาเรียบร้อยครับ3-0ความสามารถจากประตูครับพาบอลแหวกไปตรงกลางครับเป็นหมายเลข14ครับธนวินนะครับ ทำจากด้านของหมายเลข14ครับธนวินเล็มและ บอลชนเสาแล้วก็โดนเหลี่ยมในครับนี่ครับพาแหวกไป3คนนะครับ โอ้โหกดดันหนักเลยครับโยกตักมาแล้วยิงเข้าไปครับด้านของเศรษฐวุฒิศรีทองครับ ขึ้นนำไปเป็น4-0ครับราชวินิตมาติ ดูภาพช้าครับนี่ครับโยกเข้าขวาแล้ว ยิงสวนหักข้อเข้าไปเลยครับ ครับมารับชมกันต่อครับในครึ่งเวลาหลังโอ้โหผ่านไป5วินาทีเท่านั้นนะครับประตูที่5มาแล้วครับ ดูภาพช้าครับ อันนี้ครับเริ่มเกมครึ่งหลังมา5วินาทีเท่านั้นแล้ว แต่ยิงสวนเข้าไปเลยครับขึ้นนำไปเป็น5ประตูโค้งน้ำตับยาคาร ยิงก็มาจังหวะนี้ก็ไม่พลาดเลยครับ ดูครับนาราวิทย์แต่มาตรงกลางยิงสวนเข้าไปนะครับ วินมัธยมนะครับ ไหลมาแล้วยิงสวนมาแต่ว่ายังติด จังหวะที่ยืนคุมอยู่ตรงนั้นแหละครับ รับแล้วบอลมาเข้าทางของทางด้านชยุทธอยู่ศรีครับยิงง่ายๆแปง่ายเข้าไปดูภาพช้านะครับ อันนี้ครับยืนเก็บตกอยู่ตรงนั้นเลยครับ นี่ครับดีดยกง่ายๆเข้าไปนะครับทางด้านของ ราโอ้โหยังเดินหน้าบุกต่อครับแล้วจิ้มสวนเข้าไปอีกครั้งครับทางด้านของ ราชวินมัธยมนะครับ ครับ ขออภัยเป็นหมายเลข3ครับธนพลนะครับแข่งขันดี เบียดแล้วหลบได้ตรงกลางจิ้มสวนง่ายๆเข้าไปครับ ขึ้นนำไปเป็น10-0ดูภาพช้าครับจ่ายตัดมาตรงกลางแปง่ายๆเข้าไปนะครับ10-0ครับทางเทียมนครเอายิงแต่ว่าไปติดนะครับ แล้วโดนลงโทษเลยครับจังหวะออกบอลมาแล้วติดทางด้านของธน ภพสุเนศนะครับอาซันโวแล้วครับ ดูครับมีดึงไว้ด้วยแต่ว่ายังแข็งแกร่งกว่าครับ จิ้มสวนเข้าไปครับ ยิงมาพยายามจะปัดแต่บอลไม่ออกนะครับ ดูว่าช้านะครับ นี่ครับพยายามจะปัดแล้วแต่ปัดไม่ออกครับ นี่ครับ บอลไปตรงผู้เสาตูแต่ปัดไม่ออกครับทางด้านของผู้เสาตูอีกครั้งครับพาโยตะกลับมาแล้วยิงโอ้โห13-0ครับ เล่นแมตช์ในบ้านหรือว่าจะออกไปเยือนก่อนได้ครับมาอีกครั้งครับยิงโอ้โห10จากหมายเลข13ครับ ปุณโญครับ ปุณโญยิงสวนประตูเข้าไปนะครับ ดีกว่าครับมาอีกครั้งครับ โอ้โห15เลยครับ เสียประตูบวกนะครับนี่ครับเป็นหมายเลข8นะครับ มาอีกครั้งครับทางด้านของราชมัธยม เป็นประตูที่16ครับบุญนะครับ นี่ครับปาดมาแล้วแปรสวนเสาตัวครับแล้วเล่นใกล้ๆก็ไม่ทันเลยครับโบและแข่งขันนะครับในคู่ที่4ครับราชวินิตมัธยมเอาชนะโรงเรียนนาหลวงจังหวัดนครไป16-0นะครับ
โอ้โห วันนี้ต้องปรบมือดัง ๆ ให้กับราชวินิตมัธยมนะคะ เพราะวันนี้เขาถล่มไปถึง 16 ประตูต่อ0โอ้โหโค้ช ให้น้องกินอะไรเป็นอาหารเนี่ย
จังหวะจังหวะครับจังหวะเด็กอยากเล่นเด็กอยากเล่น
จังหวะ น้องๆก็ค่อนข้างจะมีความกระหายเหมือนอย่างที่เคยสัมภาษณ์โค้ชไป
ใช่ใช่ใช่อยากเล่นอยากเล่นอยากเล่น
โอ้เด็กอายุ 15 วัยกำลังพลุ่งพล่านแล้ววันนี้ก็เลยทำประตูได้เยอะให้น้องๆกี่คะแนนอ่ะ
ใช่ใช่ ครับน้องๆให้10เลย
อ๋อมันต้องเต็ม10 อยู่แล้ว
วิ่งวิ่งดีวิ่งดี
ตลอดทั้งเกมเขาก็ทำเกมตลอดไม่ว่าจะขึ้นนำมากขนาดไหนก็ตาม
ใช่ entertain entertain ครับ entertain จริงๆเรื่องสกอร์เป็นเรื่องรองแต่ว่าให้อยากให้เขาเล่นให้ถูกวิธีอยากให้เขาเล่นให้ถูกวิธีใช่ใช่ครับ
ก็คือให้เล่นเกมบุกให้สนุกผู้ชมของเราทัวร์นาเมนต์เราก็จะได้มีความสุขกับการดูด้วย
ครับ แต่ปกติอะแพ้ไม่ค่อยชนะหรอก เรื่องจริง
โอเคนะคะขอบคุณโค้ชมากนะคะ
<laughs> ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ